สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกันในเกมของ Mobile Legends เหมือนเช่นเคยครับ โดยวันนี้เนี่ยผมจะมาแปลครับกระทู้ในฟอรัมอย่างเป็นทางการนะ ชื่อว่า Talk with Developer Volume แปด นะครับ หรือว่าแปลเป็นไทยว่าพูดคุยกับนักพัฒนาตอนที่ แปด ครับ โดยสาระสำคัญของตอนนี้จะเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยเขาแนะนำตัวเขาบอกว่าผมชื่ออาโนครับอืมโดยผมเนี่ยรับหน้าที่ในการออกแบบดีไซน์นะครับ ประสบการณ์การต่อสู้นะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนสมดุลของฮีโร่ครับ โดยเราดีใจครับที่ได้พูดคุยกับคุณครับ เกี่ยวกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในช่วงนี้ครับ ในช่วงสัปดาห์นี้นะ โดยแบ่งเป็นสองหัวข้อใหญ่ครับ ก็คืออ่าเกี่ยวกับเรื่องอัปเดตหน้าครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์ใหม่ที่กำลังสร้างแล้วก็ถกเถียงกันอยู่ครับผม เราไปเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันก่อนเลย ก็คือเขาบอกว่าหากทุกอย่างมันโอเคแล้วเนี่ย พื้นที่ป่านะครับ ใหม่ก็น่าจะเริ่มออนไลน์ได้เลยในเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดแปดแปด นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์ว่าจะเข้ามาใน สอง สาม สองถึงสาม สัปดาห์ด้านด้านหน้านะ ข้างหน้านะ เออ แต่ว่ามันเร็วกว่าเดิมครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผม โดยเขาบอกว่าจะมี monster หรือ creep ป่าเนี่ยใหม่ขึ้นมา สอง ตัวครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามของหลอดกับเต่าครับ ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าเป็นปูนั่นเองครับ Hermit Crab นะ ซึ่งการฆ่ามันจะได้รับเงินและค่าประสบการณ์มากกว่า creep ป่าเล็กตัวอื่นๆนะครับ ซึ่งได้ค่าประสบการณ์น้อยกว่า ในขณะเดียวกันเราจะทำการปรับเปลี่ยนพื้นที่บริเวณป่าครับ เพื่อสร้างความสะดวกในการบุกรุกเข้าไปฟาร์มนะ เราอยากเห็นการต่อสู้ที่มากขึ้นในขอบเขตป่านะครับ โดยปรับปรุงค่าประสบการณ์ของการฟาร์มให้อยู่ในระดับเดียวกับเลน ตรงนี้เนี่ยถ้าผมตีความคร่าวๆก็อาจจะบอกว่าถ้าใครฟาร์มป่าอย่างเดียวเนี่ยอาจจะมีค่าเท่ากับฟาร์มเลนนะ หมายถึงเลนเขาเรียกไง เลนหนึ่ง หนึ่ง wave อ่ะครับ อาจจะเท่ากับการฟาร์มป่าหนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมว่าระดับเราเราเล่นกันแล้วเนี่ยเขาฟาร์มเลนกับฟาร์มป่านี่สลับกันแน่นอนครับผมอ่ะต่อมาเขาบอกว่าเราได้มีการปรับเปลี่ยนค่าประสบการณ์ในการอัพเลเวลครับ ซึ่งจะทำให้ step ของเกมช้าลงนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปในรีวิว patch ที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่เขาบอกเขาปรับให้เลเวลมันขึ้นช้าลงนะ ตอนนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับสำหรับผู้เล่นที่เก็บค่าประสบการณ์จากเลนทั้งหมดครับก่อนถึงเลเวลสี่ และทำให้เราตระหนักถึงสถานการณ์ในเลนครับเมื่อเกิดการ gank ครับ ใช่ครับ ก่อนหน้านี้ครับมันมีเรื่องของคนที่อยู่ในเลนครับอยู่ในเลนยาวๆเนี่ยมักจะโดน gank ครับเพราะว่าคนที่เข้าป่าฟาร์มเนี่ยและเลนด้วยเขาจะเวลไวมากครับแล้วก็จะ gank เขาก็เลยปรับนะให้มันสมดุลมากขึ้นอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าถึงเวลาเอาจริงๆแล้วมันก็คงจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับน่าก็ไม่มีอะไรครับสำหรับอัปเดตหน้าเนาะเกี่ยวกับแผนที่ใหม่ครับผมแล้วหัวข้อต่อไปครับน่าสนใจครับอันนี้เขาบอกว่าเกี่ยวกับเนื้อหาในสิ่งที่เรากำลังสร้างครับแล้วก็กำลังถกเถียงกันอยู่ครับ เรากำลังออกแบบชุดไอเทมหรือเกียร์ใหม่ครับ แม้ว่าเกียร์ในปัจจุบันจะเหมาะสมที่สุดแล้วก็ตามครับ แต่บางฮีโร่ก็ยังต้องการเกียร์ที่มากกว่านี้ครับ ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการเล่นนะครับของผู้เล่นนะ สำหรับรายละเอียดนี้เราจะประกาศให้ทราบเมื่อเราทำมันเสร็จแล้วครับ และพวกมันน่าจะได้พบกับคุณในซีซั่นหน้าครับ นั่นหมายความว่าจะมีเกียร์ใหม่ครับเข้ามา ใช้คำว่าชุดเกียร์ใหม่เนี่ยน่าจะหลายอย่างครับ ผมว่าเดานะ สี่ห้า อย่างอยู่นะครับ แล้วก็กำหนดยังไม่มีที่แน่ชัดครับ แต่แน่ๆแล้วเป็นเดือนหน้าครับผมนะหมดซีซั่นนี้ก่อนนะครับ บอกต่อว่าในเวลาเดียวกันเราก็ได้สังเกตเห็นว่าการลด cooldown นั้นสามารถไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้โดยง่ายครับ ดังนั้นเราจึงตัดสินใจที่จะปรับเปลี่ยนเกียร์เหล่านั้นครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้จะเริ่มออนไลน์เร็วนี้ อันนี้เนี่ย ผมว่าใน patch หน้า patch ต่อไปนี้อาจจะเริ่มทำแล้ว ก็คือผมคิดว่าเขาอาจจะลดไอเทม cooldown บางอย่างนะ ให้มัน ให้มันยากขึ้น เพราะว่าจากที่เขาบอกเนี่ยเขาบอกไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้โดยง่ายเนี่ย เออ ก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนให้มันยากขึ้นหน่อยนะครับ อ่ะ เพื่อให้ อ่า รูน รูนฟ้า รูนม่วงเนี่ย คือเป็นที่ต้องการมากขึ้นนะครับ อ่า ต่อมาเขาบอกเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตของพื้นที่ พื้นที่ ทุย <laughs> พื้นที่ป่าครับ เรามีการถกเถียงกันครับ หากเราต้องการที่จะมอบ skill วงกว้างครับ ในที่นี้เขาใช้เป็น เอ โอ อี นะครับ หรือว่าชื่อเต็มๆคือ Area of Effect นะครับ อ่า โดยเพิ่มให้กับหลอดและเต่าครับ นอกจากนี้ครับ จะเพิ่มสิ่งที่ได้รับจากการฆ่าพวกมันด้วยครับให้มากขึ้น อืม ผมก็มโนคิดไปนะว่า อ่า หลอดกับเต่าเนี่ยจะมี skill ในวงกว้าง ก็คือผมว่ามันน่าจะตีเป็นวงกว้างแล้วแหละนะ จากเต่าเนี่ยง่ายมากคือมันตีเป้าเดียวครับ อ่า ตอนนี้ก็จะเป็นวงกว้างแล้ว แล้วก็มันอาจจะเพิ่มตังค์หรือค่าประสบการณ์มากขึ้นครับ หรือแม้กระทั่งอาจไม่แน่นะ ผมมโนเลยอันนี้บอกว่าอาจจะเป็น buff หมู่ครับ อืม นะ อาจจะได้เลือดเพิ่มขึ้นทุกคนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ประมาณนั้นครับผม แล้วเขาบอกว่านับตั้งแต่ที่เรายังหารือกันครับ อืม คุณสามารถแสดงความคิดเห็นได้ในฟอรัมนี้ครับ แล้วก็ปิดท้ายครับ ของคอนเทนต์นี้นะ เนื้อหานี้เขาบอกว่าเพิ่มเติมครับ เรากำลังออกแบบโหมด Arcade ใหม่ครับ โอ้ น่าสนใจมากครับตรงนี้ นี่ฮะ Arcade ใหม่ครับ New Arcade ซึ่งเราหวังเป็นอย่างยิ่งครับ ว่าคุณจะได้เห็นมันในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมครับ โปรดเช็คข้อมูลได้จากเราในตอนหน้าครับ ก็ผมก็ใจจดใจจ่อนะว่าตอนหน้าเนี่ย ตอนที่เก้าเนี่ย จะมี เอ่อ ข้อมูลอะไรบ้างนะครับผม แล้วก็ อืม โหมด Arcade ใหม่เนี่ย ถ้าให้ผมเดานะ อันนี้เดาอีกแล้ว มโนอีกแล้ว ก็อาจจะเป็นโหมดสามต่อสามครับ อืม อาจจะเป็นโหมดสามต่อสามนะ หรือไม่ก็แบบว่าเป็นโหมดที่แบบเอาใจคนฆ่าเลย คือแบบป้อมไม่สนแล้ว ฆ่าอย่างเดียว อืมใครฆ่าได้ครบกำหนดก่อนก็ชนะอะไรเงี้ยครับแต่ก็อาจจะมีคีปให้ตีอยู่อะไรเงี้ยแต่เน้นฆ่าไม่เน้นป้อมอะไรเงี้ยครับเออนี่เราต้องมานั่งลุ้นนะว่ามันจะเป็นอะไรนะครับผม ส่วนเรื่องหน้าสุดท้ายและท้ายสุดครับก็ไม่มีอะไรครับนอกจากการโปรโมท ศึกชิงแชมป์ครับ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับระหว่างห้าประเทศครับอาเซียนนะ ก็ อย่าลืมติดตามข้อมูลแล้วก็มาร่วมสนุกกันได้ครับ ก็สำหรับ กระทู้นี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมก็ ลากันไปเท่านี้ก่อนเนาะหาก มีข้อสงสัยหรืออะไรก็สามารถติชมหรือว่าแนะนำกันได้ครับหากถูกใจสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ แล้วตอนหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมแต่วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ